สวัสดีครับน้องเบสวันนี้ทำอะไรกินนี่
เห็ดมัตสึมาเกะครับ
เงยหน้าหน่อย อะไรนะ
เห็ดมัตสึมาชามาเกะครับ
อ๋อ โอ้น่ากินกันเลย
อีกรอบลูก อีกรอบที่ลูก
<laughs> ไม่ได้แล้ว
ป้าก้อยทำอะไรนี่ป้าก้อยดูหน้าหน่อย
ปิ้งปิ้ง ปลา กระพงค่ะ
ปลา ปลากระพงไหน
ปลากระพง
ไม่แหวกไม่แหวกเลยเหรอกระพงเหรอ
นี่เหรอโอ้ยชิ้นใหญ่เลย พี่เบนี่ช่วยทำอะไรบ้างนี่
ช่วยกินครับ
ฮะ
ช่วยกิน
ช่วยกิน
นี่ กินโชว์แม่กินโชว์พ่อ
<laughs> อร่อยไหมครับ อร่อยไหม
Very good ครับ
ดูนี่
ไม่ได้พูด
แม่กินโชว์
ไหน
กินไม่ได้มันร้อนครับโชยเฉยๆ
ไหน ดูดิ
กินไม่ได้ร้อน
อ๋อ พี่เบวิทย์ไหนเนี่ยลองชิมอะไรโชว์หน่อย
เห็ดมัตสึมาชามาเกะนะครับ
นี่อะไรเนี่ย อะไร
เห็ดครับ
โอเค
จิ้มก่อน
นี่น้ำจิ้ม โอ้ สุดยอด
ร่วง
โอเค น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้มี เห็ดฟางปลาหมึก
ไม่ใช่
กุ้ง
นางรมหลวง
กุ้ง แล้วก็อันนี้ไอปลา นี่โว้ย ดิ้ง สุดยอด โอเคครับ See you next year
บ๊ายบาย
ปีใหม่ไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับป้าก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ได้ครับ
โอเค